หัวพุ่งเข้าสู่ปราสาทแก้ววิมานทองของแม่อุ้ย จันแสงวิธุรัตน์นะครับแม่อุ้ยรับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประทาน ไฟทิพย์เย็นนำแม่อุ้ยสู่สวงสวรรค์นะครับสู่สวงสวรรค์ในเวลายามเย็นเย็น ดวงจันทร์ได้มาฮับเอาแม่อุ้ยไปสู่สวงสวรรค์เหมือนชื่อแม่อุ้ยว่า จันแสงวิธุรัตน์ครับ วันนี้กีตการล้านนา ตลอดจนถึง เครื่องสังคีตต่างๆกับบรรเลงส่ง บรรเลงส่งเทพธิดา เทวดานามว่า
เก็บไหมแล้วครับ